ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจคน สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงในชื่อชุดร้อยใจกราบบูชาครูครับ ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูมิ่งขวัญสุขสุวรรณครับ และก็ อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านว่าที่ร้อยเอกนิคมสิงห์พยนต์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไทยราชคีรีครับ
ค่ะมาลัยพวงน้อยนะคะร้อยหัวใจของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะมอบให้กับคุณครูที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจของเราค่ะคุณครูเกษรภูรนันท์ค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ด้วยความรัก
ก็เป็นการแสดงออกถึงความ
ที่ครูเป็นผู้ส
กตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อคุณครูเกษรภูวนันท์นะครับ
อนความรัก
ซึ่ง
สี่คนสี่คนหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
ผู้ปกครองของนักเรียนหลาย ๆ คนนะครับ เชื่อได้ว่าก็เป็นลูกศิษย์นะครับ ของคุณครูเกษรภูวนันท์เช่นกันนะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็มีศิษย์พี่คนโตนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์นะคะที่ครูเกษรได้ เขาเรียกว่าปั้นนะคะปั้นดิน
สั่งสอนอบรมบ่มวิชาความรู้นะครับ
ใช่ค่ะจากดินนะคะตอนนี้ได้กลายเป็นดาวแล้วนะคะดังที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะนั่นก็คือคุณครูทิมเผือกบุญเกิดนะคะแล้วก็คุณครูพิมพิสากล่อมเกลาค่ะ
ครับ
ได้เป็นตัวแทนค่ะลูกศิษย์นะคะได้มากราบคุณครูเกษรในวันนี้ค่ะ
เชื่อเหลือเกินครับนะครับ คุณครูทิมกับคุณครูพิมพิสาเป็นอีกหนึ่งนะครับ ความภาคภูมิใจ ในชีวิตการรับราชการของคุณครูเกษรคุณอนันต์นะครับ ที่ได้ สั่งสอนนะครับ อบรม นะครับ ลูกศิษย์นะครับ จนตอนนี้ลูกศิษย์ที่คุณครูเคยสั่งสอนในวัยเยาว์ได้กลับมานะครับ บรรจุ นะครับ รับราชการครู แล้วก็ได้มาสอน ในโรงเรียนที่ตัวเองเคยได้ เรียนในอดีตนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของคุณครูเกษร แล้วก็คุณครูทิมเผือกบุญเกิดด้วยนะครับวันนี้ เป็นภาพซึ้งๆนะครับ และคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คุณครูพิมพิสานะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของคุณครูเกษรคุณอนันต์เช่นกันนะครับ วันนี้